ขออนุญาตแนะนำวิทยากรรับเชิญของเราเลยนะคะท่านแรกค่ะคุณปัทมาวงศ์ถ้วยทองค่ะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทโซลาร์ตรอนจำกัดมหาชนค่ะ ท่านที่สองนะคะดรภาวันสยามชัยประธานเจ้าหน้าที่ด้านปฏิบัติการของโซลาร์ตรอนเช่นกันค่ะ ต้องบอกว่าโซลาร์ตรอนถือว่าเป็นบริษัทที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเซลล์แสงอาทิตย์ในประเทศไทยนะคะเป็นเวลานานแล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทนะคะที่เป็นโรงงานประกอบแผง Solar cell สัญชาติไทยนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันด้วยนะคะต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณสำเริงเกรียงปรารถนาประธานกรรมการกลุ่มบริษัทลีโอนิกจำกัดค่ะ หลายๆท่านอาจจะรู้จักลีโอนิกในรูปแบบของเครื่องสำรองไฟฟ้าหรือว่า ยู พี เอส นะคะยี่ห้อลีโอนิกกันมานานแล้วนะคะแต่ว่า ทราบไหมคะว่าลีโอนิกเขาเป็น เอ่อเป็นบริษัทสัญชาติไทยแท้ที่ไปเปิดตลาด Solar cell ในต่างประเทศมานานแล้วนะคะวันนี้จะมาเปิดเผยให้เราฟังด้วยนะคะโดยเฉพาะประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะคะแล้วก็มีสายส่งเข้าถึงยากๆนะลีโอนิกไปมาแล้วนะคะเดี๋ยวมาถ่ายทอดให้เราฟังนะคะ ค่ะท่านต่อไปค่ะคุณชัยยศปิยวรรณรัตน์ค่ะ President and Country Manager เอ บี บี Limited ค่ะ เอ บี บี ต้องถือว่าเป็นบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่นะคะที่ทำธุรกิจหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ด้านไฟฟ้า ไฟฟ้ากำลังนะคะหรือว่าหุ่นยนต์อุตสาหกรรมอีกมุมหนึ่งที่หลายๆท่านยังไม่รู้จัก เอ บี บี ก็คือเรื่องของ Solar cell นะคะเดี๋ยวมาฉายภาพให้เราฟังกันด้วยค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านคงรู้จักนะคะศาสตราจารย์ดรสุนทรบุญญาธิการค่ะ ซึ่งดรสุนทรนี้ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของผลงานบ้านชีวาทิตนะคะเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงในการ ใช้แผง Solar cell มานานเกือบสิบปีแล้วใช่ไหมคะอาจารย์คะ ยี่สิบแล้วเหรออืมมันเร็วจังละอาจารย์ <laughs> ยี่สิบปีนะคะเดี๋ยวถ่ายทอดเราฟังว่าเอ๊ะยี่สิบปีเนี่ยเขาซ่อมบำรุงไปมากแค่ไหนนะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ะด้านนอกนะคะเรียนเชิญด้านในได้เลยนะคะท่านใดที่ยัง Coffee Break ไม่เสร็จก็หยิบเข้ามาได้ไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะเวทีที่เราจะคุยกันวันนี้คือตลาดโอกาสและความท้าทายในอุตสาหกรรม Solar PV Rooftop ค่ะขออนุญาตไปที่เรื่องของตลาดและโอกาสก่อนเลยนะคะไปทางด้านของคุณปัทมานะคะ มองเรื่องของตลาดและโอกาสในธุรกิจนี้อย่างไรคะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี วิทยากรทุกท่านด้วยนะคะ ก็ทางโซลาร์ตรอนเนี่ยรู้สึกได้รับเกียรตินะคะจากสสทที่ให้โอกาสมาพูดเรื่องตลาดโอกาสและก็ความท้าทายของ Solar Rooftop ในวันนี้นะคะ คุณสร้อยฟ้าถามว่าตลาดและโอกาสเป็นยังไง จริงๆตลาดของระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันมีมากว่า หกสิบ ปีแล้วนะคะ แต่มันเริ่มที่อเมริกาก่อน แล้วมันก็มีการพัฒนาต่อเนื่องกันมาจนในปัจจุบันเนี้ยเป็นที่ยอมรับของตลาดในประเทศไทยแล้ว ตลาดของทางด้านระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็แบ่งเป็นทั้งตลาดที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงกับตลาดที่ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วก็ต้องการลงทุนเพื่อ ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ นั้นโซลาร์ตรอนเนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นบริษัทผู้ผลิตแผ่นเซลล์แสงอาทิตย์นะคะ แผงเซลล์แสงอาทิตย์ แล้วก็ออกแบบสำรวจติดตั้งแบบ turnkey นะคะ มากว่า ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดที่เราสัมผัสมา ต่อเนื่องเลยก็คือตลาดที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเป็นระบบ stand alone นะคะ แล้วก็เราก็เป็น ผู้ ติดตั้งแล้วก็ทำให้ทางโครงการของ โครงการพระราชดำริโครงการหลวงต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชน ในถิ่นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยรู้จักระบบ Solar cell มาเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็ได้รับผลประโยชน์ทางตรงจากระบบนี้สำหรับตลาด Solar cell ที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยนะคะและมีผลตอบแทนการลงทุนที่คุ้มค่าเนี่ยก็เพิ่งจะมาเริ่มตอนปี สองพันเก้า เป็นต้นมานะคะ ทีนี้มันก็มีออกมาเป็นทั้งสองแบบก็คือสเกลใหญ่กับสเกลเล็ก สเกลใหญ่เนี่ยก็มีมานานแล้วก็คือผ่านระบบ adder นะคะก็มีตั้งแต่ แปด บาท หกบาทห้าสิบ นะคะ
ค่ะ
จนมาเป็น Solar PV Rooftop ที่เราจะมาคุยกันวันนี้สำหรับทางดิฉันเห็นว่าเป็นการเปิด ประตูใหม่ให้กับ นักลงทุนนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้อง มีอาชีพแน่นอนก็คือคุณอยู่ที่บ้านคุณก็สามารถเป็นผู้ลงทุนได้ เพราะหลังคาบ้านเนี่ยคุณ วางไว้เฉยๆนะคะ คุณก็สามารถเอาระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยไปติดตั้งได้
ค่ะ
แล้วก็ก่อให้เกิดเงิน จะผลตอบแทน แปด ปี สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี หรือถ้าจะไม่เข้ารับโปรแกรมนะคะ เหมือนที่อาจารย์ดุสิตพูดก็คือเป็น Energy Conservation นะคะ ในภาคของ เอ่อประชาชนธรรมดาก็คือลดค่าไฟโดยตรง เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะต้องควักเงินเสียทุกเดือนเราก็ลดลง แต่ถ้าเป็นโรงงานเนี่ยลดต้นทุนการผลิต เมื่อลดต้นทุนการผลิตก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เพราะว่าค่าไฟเนี่ยเป็นต้นทุนทางตรง นะคะ ซึ่งเป็นต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณติดตั้ง Solar cell ในแง่ของ Energy Conservation โดยไม่ได้สมัครนะคะ คุณก็จะลดต้นทุนตรงนี้ไปได้ได้โดยตรงเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วง cut peak และอัตรา เอฟ ที เนี่ยที่ศึกษามาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยขึ้นต่อเนื่อง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นทางด้านตลาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น demand มากมายมหาศาล ทีนี้ทางด้าน supply นะคะก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะทั้งอเมริกายุโรปเอเชีย แล้วก็ของคนไทยเอง ดิฉันจะมาพูดในแง่ของคนไทยว่าเรามีความพร้อมนะคะตั้งแต่เทคโนโลยีที่ผลิตแผ่นเซลล์นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เทคโนโลยีผลิตแผ่นเซลล์เนี่ยมันมีบทบาทยังไงกับ rooftop คือเท่าที่เราทราบเนี่ยแผงหน้าตาเหมือนกันเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะให้ประสิทธิภาพเท่ากัน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน outdoor performance เมื่อต้องมารับแสงนะคะแล้วก็ต้องมาผ่านความร้อนความชื้นนะคะมันจะไม่เหมือนในห้องแลบเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพที่เห็นจากแคตตาล็อกเนี่ยก็จะไม่ใช่ประสิทธิภาพที่แท้จริงเมื่ออยู่ในระบบ แล้วเมื่อประกอบกับเลือก equipment อย่างเช่นอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงที่ ต่างกันเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบเนี่ยมีประสิทธิภาพต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ลงทุนก็ต้องควรศึกษานะคะว่าเราต้องการ initial investment คือราคาเริ่มต้นที่ต่ำที่สุด แล้วก็ระบบจะเป็นยังไงก็ไปว่ากัน หรือเราต้องการ initial investment ที่สูงหน่อยแต่การันตีผลผลิตในตอนท้ายค่ะ
ค่ะคือดิฉันเชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยน่าจะอยากได้ระบบที่มันเสถียรแล้วก็ดูแลดูแลง่ายๆไม่ต้องมาผ่านไปต้องมาซ่อมบำรุงซ่อมบำรุงกันมากมายถ้าระบบแบบนั้นเนี่ยต้องเลือกยังไง
ดิฉันคิดว่าหนึ่งนะคะมันมีมาตรฐานโลกอยู่ แล้วก็เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมของไทย ถ้าเป็นแผงเนี่ยก็ควรจะผ่านทั้งมาตรฐานโลก แล้วก็มาตรฐานอุตสาหกรรมของไทย ถามว่าทำไมจะต้องผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมของไทยทางเราเนี่ยมีประสบการณ์ตรงในการติดตั้งแผงจากต่างประเทศนะคะซึ่งได้มาตรฐานโลก แต่พอมาติดตั้งในสภาพแวดล้อมแบบไทยเนี่ยนะคะ แสงแบบไทยเนี่ยมันก็ไม่ใช่แสงแบบยุโรปกับแสงแบบอเมริกา เพราะฉะนั้นการ มีปฏิกิริยา ของแผงกับแสงสเปกตรัมของแสงเนี่ยมันก็ต่างกัน ก็โชคดีที่เราก็ผ่านทั้งก่อนน้ำท่วม หลังน้ำท่วม เราก็ได้เห็น partner ของเราเนี่ยแก้ไขปรับปรุงระดับเซลล์จนในที่สุดเนี่ยเหมาะสมกับแสงของประเทศไทยนั้นผู้ลงทุนที่ไม่เข้าใจก็เลือกแผงถูกเนี่ยก็จะมีปัญหาเนี่ยอันดับแรก ส่วนที่สองเนี่ยก็คืออินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ที่มีในโลกนี้มีหลายแบรนด์มาก แต่ผ่านของมาตรฐานไทยเนี่ยมีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะคะที่จะเข้ามาในโครงการ rooftop ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ลงทุนเนี่ยก็ควรจะเลือกผู้ออกแบบติดตั้งที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ให้ ข้อเท็จจริงอย่างที่คุณไส้ฟ้าพูดนะคะว่าคุณจะยึด budget หรือคุณจะยึดความเสถียรมันไม่มีของดีราคาถูกนะคะ
ค่ะ
มันมีแต่ราคายุติธรรมค่ะ
คือเอาให้ราคามันเป็น fair price นะคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในองค์ประกอบที่จะได้ไฟฟ้ามาเนี่ยมันต้องมีทั้งตัวแผง
ใช่ถูกต้อง ค่ะ
Solar cell แล้วก็มีทั้งอินเวอร์เตอร์ด้วย
ค่ะ ค่ะหม้อแปลงอุปกรณ์ประกาศประกอบเราเรียกว่า balance of system
อืม
แผงบวกกับ balance of system ค่ะ
ค่ะคือถ้ามองในมุมของโซลาร์ตรอนแล้วเนี่ยมองว่าคุณปัทมามองว่าโอกาสเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ
ตลาดมันยังกว้างมากเมื่อเมื่อรัฐบาลประกาศเรื่องของ solar rooftop มาเนี่ยเชื่อว่าผู้ประกอบการแต่ละรายก็ตื่นตัวมากขึ้นเพราะโอกาสมากขึ้นนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งท่านผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมากกว่าครึ่งห้องก็ถือว่าเป็นลูกค้านะพูดง่ายๆก็ถือว่าเป็นลูกค้าที่จะเป็นโอกาสของผู้ขายก็คือผู้ขายแผง
ค่ะ
Solar cell แต่ขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยจะเลือกเทคโนโลยีอะไรนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
นะคะเอาละค่ะผ่านไปกับเทคโนโลยีสัญชาติไทยนะคะกับโซลาร์ตรอนค่ะนะคะมาดูเทคโนโลยีสัญชาติต่างประเทศบ้างนะคะทางลีโอนิกนะคะลีโอนิกเป็นสัญชาติไทยนะคะคุณสำเริงขออนุญาตค่ะมาที่สัญชาติไทยก่อนนะคะลีโอนิกเนี่ยไปเปิดตลาด
ค่ะ
Solar cell ในต่างประเทศแบบที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ยินว่าเอ๊ะลีโอนิกทำ Solar cell ด้วยหรือนะคะไปทำต่างประเทศที่ไหนบ้างแล้วนานแค่ไหนแล้วคะ พอกลับมาประเทศไทยแล้วตลาดไทยเริ่มเริ่มโตขึ้นใช่ไหมคะ
ครับฮัลโหล ได้ยินนะครับ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เอ่อ ผมขออนุญาต ขึ้นจอนิดนึงก่อนก็แล้วกันนะฮะผมรู้สึกจะมาผิดงานไปนิดนึงคือลักษณะงานเนี่ยอาจจะต่างจากที่จินตนาการไว้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราแก้กันได้ เเราตั้งมา ยี่สิบสอง ปีแล้วเริ่มต้นจากทำ ยู พี เอส อย่างที่เมื่อกี้ ทางพิธีกรได้กรุณาแนะนำไปนะครับ อันที่จริงเราหลังจากทำ ยู พี เอส ไปได้ ห้าหก ปีเราก็เริ่มวิจัย นะเพราะเทคโนโลยีพื้นฐานมัน ระหว่าง ยู พี เอส กับ Solar เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่วิธีการที่จะมาประยุกต์ใช้เนี่ยมันต่างกัน นะเราก็ทำกันมาแล้วก็มาจริงจังนะฮะเข้าทางด้านของ Solar Energy จริงๆเนี่ยประมาณสัก สิบเอ็ดสิบสอง ปี ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็ได้รับอนุเคราะห์นะฮะร่วมวิจัยกับสถาบันการศึกษาในเมืองไทยนะฮะหลายแห่งอย่างเช่นเซิร์ชอย่างมจท แล้วก็ ส่วนใหญ่ระยะแรกก็จะเป็นโครงการนะฮะจะเป็นของราชการอย่างเช่นกรมพัฒนาพลังงานทดแทน นะฮะหรือของกฟผ.ที่บอกมี ติด rooftop สิบหลังแรกนะฮะสิบหลังแรกนี่เราใช้อินเวอร์เตอร์ฝรั่ง นะฮะผมตอนนั้นเราไม่ทัน นะหลังจากนั้นมานะฮะทาง อี แก ที ก็ ร่วมมือกับเราครับช่วยกันพัฒนาวิจัย นะเราก็เริ่มติดของไทยเข้าไปอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะแรกๆก็เนี่ยได้ นะอาจารย์สุนทรสนับสนุนด้วยนะไปติดที่บ้านอาจารย์สุนทรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตลาดคือจริงๆมันยังไม่โตเราก็กอกแกกกอกแกก อยู่ได้ด้วย ยู พี เอส ครับนะฮะถ้าขืนอยู่ด้วย Solar ก็คงเป็นปลาแห้งหรือปลาล้าไปแล้วนะฮะมันไม่ไปไม่รอดอันนี้ก็เห็นใจเพราะว่ามันจะเกิดยากเพราะด้วยเหตุผลนี้ นะฮะแต่ด้วยใจรักนะเราก็ทำกันมานะจริงๆผมว่าในนี้เกือบทุกคนนะนะ ถ้าเกี่ยวกับ Solar ในรุ่นแรกๆเนี่ย ไม่ใช่ทำเพราะธุรกิจแหละฮะมองธุรกิจไม่เคยเห็นหรอกอย่างอาจารย์ดุสิตอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกันเราทำกันมาด้วยใจรักทั้งนั้นเองนะครับ ที่หลังจากนั้นเเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนหน้านี้เราก็เริ่มมีโอกาสได้ export ไปบ้าง แล้วก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยคือเริ่มต้นก็มาจากระบบที่เป็น off grid คือของที่ที่อย่างที่เมื่อกี้คุณปนาบอกว่าที่ไฟฟ้าไปไม่ถึง นะฮะอย่างของไทยเราอาจจะคุ้นเคยกันดีเรื่อง solar home นะก็จะกระจัดกระจายทั่วไปนะไอ้อย่างนี้เล็กๆเราก็ทำแต่ช่วงหลังจริงๆเราก็ทำขึ้นมาโตขึ้นมาเรื่อยๆๆจนขณะนี้เนี่ยนะจะเป็นระบบที่ อยู่ในประเภทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคือไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วก็มาหาซื้อเรา ก็คิดง่ายๆเออเราไม่ได้ไปเปิดตลาดนะครับประธานโทษเรานั่งอยู่เฉยๆนะฮะตรงนี้นะฮะทีนี้ในวงการนี้มันแคบ
อืมขนาดนั้น ค่ะ
นะมันไม่ได้กว้างขวางมากมายอะไร
อืม
พอจะซื้อ มันก็หาซื้อไม่ได้เพราะบางทีคนออกแบบระบบเนี่ยนะก็อยากได้อย่างงู้นอยากได้อย่างนี้แต่เนื่องจากว่าไอ้ที่อยากได้เนี่ยมันอาจจะไม่กี่ระบบบริษัทใหญ่ๆนะอย่างเนี้ยข้างผมเนี่ยยักษ์ใหญ่ เอ บี บี อย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากทำนะครับแล้วมันยุ่งยากต้องไปตามโน้นตามนี้แต่พวกเราใจรัก นะฮะก็ต้องทำอย่างเช่นเรามีอยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวคงจะได้ดู แบบนะครับเดี๋ยวตอนเอ่อเป็นสไลด์เนี่ยเอาโชว์ปลึดเลยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะขัดจังหวะกันไปจะเดินลำบากนะฮะก็ ไม่ทราบพอจำชื่ออบูไซยับอบูบากันอะไรพวกนี้ได้ไหมฮะสุลต่านซูลู อะไรเงี้ยนะฮะที่บุกขึ้นไปทางตอนเหนือเหนือของมาเลเซียอย่างเงี้ย นั่นฮะไปสุดเกาะตรงนั้นกำลังชายแดนระหว่างมาเลเซียกับฟิลิปปินส์นะฮะ ก็อะไรประเภทที่กว่าจะเดินทางกันที สมัยก่อนเมืองไทยก็ต้องขึ้นช้างขึ้นหลังช้างไปนะฮะไอ้ที่นู่นก็ต่อเรือบินนะฮะไปขึ้นรถไปลงเรือข้าม ขึ้นรถอีกอะไรทำนองนี้ครับก็ไอ้ความสามารถในการบุกเบิกของผมไม่มีแต่ความสามารถในการสนองความต้องการ นะครับในโครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็เรียนว่าเรามีเยอะเพราะว่าเราได้เปรียบฝรั่งหน่อยหนึ่งตรงที่สภาพดินฟ้าอากาศภูมิประเทศอะไรมีอะไรคล้ายๆกัน นะถ้าจะมีก็จะมีอุปสรรค นะอย่างที่ เราคงคิดถึงว่าวัฒนธรรมเรื่องภาษา นะครับอะไรพวกนี้แล้วก็เรื่องกฎหมายท้องถิ่น นะไปถึงเราก็ต้องไปเส้นเจ้าที่เจ้าทางเขาแต่อันนี้ก็ไม่ยากนักฮะก็ไป พูดง่ายๆเรียกอะไรเดียก็ต้องเป็น partner กับ local partner นะไปที่ไหนก็รู้จักเจ้าที่เจ้าทางหน่อยเราก็เอาของดีไปให้เขาก็ไปได้นะครับแล้วก็เราก็คิดในแง่ว่าเราเป็นคนไทยนะเราก็อยากจะไปสร้างชื่อเพราะว่าทำดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เข้ามาหาเราอีกเพราะไม่มีปัญญาจะไปหาตลาดแล้วครับทำ marketing โฆษณาไปก็หายต้อมไปในอากาศไม่รู้จะไปหาลูกค้าที่ตรงไหน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะครับครับขอบคุณครับ
แต่วันนี้โอกาสมีมากขึ้นแล้ว
ใช่ครับตอนนี้มาเรื่อยๆครับ
ค่ะพอโอกาสมีมากขึ้นแบบนี้เนี่ยนำประสบการณ์ที่เราไปทำในต่างประเทศเอาตรงนั้นเนี่ยกลับมาแชร์กลับมาสนองตลาดในเมืองไทยได้อย่างไรบ้างคะ
อ๋ออันนี้ที่จริงเนี่ยเป็นไปได้มากนะฮะคืออย่างที่เมื่อกี้เรียนไปนะฮะส่วนใหญ่ตลาดเราจะอยู่ต่างประเทศหมดในประเทศไทยไม่ค่อยมี เพราะไอ้ระบบใหญ่ๆพวกนั้นเนี่ยเมืองไทยยังไม่ขึ้น เหตุผลก็ว่าประเทศไทยเราไฟฟ้าค่อนข้างดี นะฮะเราไปถึงไหนก็มีไฟฟ้าที่นั่นและไอ้ที่ไปไม่ถึงเนี่ยมันก็เล็กๆเป็นหย่อมๆนะฮะไม่ค่อย
เล็กๆเราก็ทำลำบาก
เราก็ทำครับเราก็ทำครับแต่มันไม่เด่นไงฮะนะอย่าง Solar ฟ้า solar home เมื่อคราวที่แล้วอย่างเงี้ยนะฮะที่แบ่งๆกันไปทำกันหลายๆคนนะฮะนะก็สามแสนหลังสี่แสนหลังเนี่ย ก็เป็นระบบที่ใหญ่ที่สุดนะในโลกแห่งหนึ่งเหมือนกันที่จริง นะครับ ก็เราก็เอากลับมาใช้ได้ฮะอย่างเช่นตอนนี้เกาะจะเป็นรีสอร์ทจะเป็นอะไรเนี่ยอย่างเราไปทำที่มาลดีฟ นะมาลดีฟนี่คงรู้จักใช่ไหมครับนะฮะสถานที่โอ้โหโรงแรมก็แพง
เราเราไปทำที่มาลดีฟส์ด้วย
เราก็ไปจ่ายไฟให้เขาคือปกติของเราเนี่ยเราจะทำแบบนี้ฮะคือทั่วๆไปบนเกาะเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
ต้องการไฟฟ้าแน่ๆก็จะใช้ gen แต่ gen เนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยปั่นทั้งวันมันไม่ไหว
อืม
เนื่องจากว่ามันมีช่วงตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องการใช้ไฟฟ้าพอเที่ยงเที่ยงอย่างมาลดีฟนี่ออกไปจับปลา นะฮะในบนเกาะก็เกือบจะไม่ได้ใช้ไฟละ นะฮะตอนเย็นกลับมาหุงหาอาหารเสร็จกลางคืนก็ใช่ไหมครับก็ต้องใช้ไฟดูหนังดูทีวีดูอะไรไม่อะไรไปอย่างเงี้ย ก็มักจะให้จ่ายไฟวันละสองหนสองเวลา
ค่ะ
สองคาบนะฮะ บนเกาะใหญ่ก็เหมือนกันอย่างที่ไปทำที่เกาะบางกี้เกาะอะไรไม่เลยเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะครับนะก็ทำกันอลังการนะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะทำสองเวลาเสร็จเวลาอื่นก็ไม่มีไฟเลยใครอยากได้ก็ต้องไปปั่นเอง นะครับก็ ทีนี้พอเราไปทำให้แบบนี้เนี่ยหนึ่งเขามีไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้ นะซึ่งอย่างเช่นเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรเงี้ยก็จะสะดวกมากสองมันประหยัดไฟฟ้าที่ผลิตจากดีเซลได้คือดีเซลเองเนี่ยปกติ run เนี่ยเราไม่สามารถ ที่จะควบคุมการจ่ายไฟให้มันเหมือนกับที่เราขับรถบอกว่าอยากจะประหยัดน้ำมันทำไงฮะ พยายาม keep ไว้ที่ แปดเก้าสิบ กิโลนะแต่สภาพรถติดแล้วคุณจะไปวิ่ง แปดเก้าสิบ กิโลได้ยังไง นะฮะถ้ามันโล่งๆเงี้ยแหมมันก็อยากจะเหยียบอะนะมันอดใจไม่ไหวอย่างเงี้ยฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ไม่ดีแต่ไอ้ตรงนี้เราสามารถจะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้ฉะนั้นจริงๆตลาดต่อไปในอนาคตคือพวกที่เกี่ยวกับรีสอร์ท นะตามโรงแรมซึ่งมันใช้เยอะ
ค่ะ
คือใช้น้อยๆเนี่ยจริงๆบางทีก็ยังไม่ค่อยคุ้ม
ค่ะ
ครับ
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยคุณสำเริงเองก็รุกตลาดในต่างประเทศนะคะวันนี้กลับมาคึกคักในประเทศหรือยังคะ
เออจริงๆนี่เราจะคึกในเรื่องอื่นฮะไอ้ที่ทำทำอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้เนี่ยในเมืองไทยยังไม่ค่อยเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ที่เคลียร์เรื่องอื่นคือเรื่องอะไรคะ
นะครับ อ่ะอย่างเช่นบอก rooftop อะไรหรือว่า Solar farm ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ดีฮะเราก็ได้ทำพวกนี้ขึ้นมา
อื
ใช่ไหมครับนะฮะ
มค่ะ แต่ว่าจริงๆบางท่านอาจจะบอกเอ้ยรู้จักรู้จักมากกว่าคุณสำเริงก็คือเรื่องของ ยู พี เอส มากกว่าในส่วนนั้น
ครับ ยู พี เอส เป็นต้นกำเนิดนะครับ
อืมค่ะค่ะเอาละค่ะขอบคุณค่ะคุณสำเริงค่ะมาที่สัญชาติต่างชาติบ้างนะคะคุณชัยยศคะ
นะครับ
เอ บี บี เองเนี่ยมองตลาดอย่างไรคะกับการเข้ามาในครั้งนี้
ก็ขอสวัสดีนะครับผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งหวังว่ายังไม่ง่วงนะครับ หลังทานข้าวนะครับต้องขอบคุณทางสสทนะฮะที่ได้ให้เกียรติ เอ บี บี เข้ามาร่วมสัมมนาวันนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าเคอะเขินเล็กน้อยขึ้นมานั่งบนนี้นะครับเพราะว่า ท่านวิทยากรที่นั่งอยู่นี้เป็นถือว่าเป็นกูรูระดับประเทศนะฮะในในส่วนของ Solar นะครับงั้นในส่วนของเราที่ของผมที่ที่มาจาก เอ บี บี เนี่ยซึ่งเราจริงๆแล้วก็ทำหลายอย่างนะฮะก็อาจจะพอที่จะ contribute ได้ในภาพใหญ่ๆนะครับงั้นก่อนที่ผมจะพูดถึง Solar เนี่ยก็คงขออนุญาตเล่าถึงบริษัท เอ บี บี นิดนึงละกันนะครับว่าทั่วโลกเรามีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับยอดขายประมาณ สี่สิบ billion ยู เอส ดอลลาร์นะครับคูณสามสิบไปก็ประมาณ ล้านสองล้านสามล้านล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ นะครับใน Fortune ห้าร้อย นะครับที่พวกเราทราบทราบดีกันอยู่นะครับ เอ บี ทำอะไรนะครับเมื่อกี้ที่คุณสร้อยฟ้าบอกว่า เอ บี ยักษ์ใหญ่ทำหลายอย่างเหลือเกินจริงๆเราทำสองอย่างนะฮะทำ power กับ automation นะครับที่ถือว่าเป็น core ธุรกิจของเราแต่ในนั้นมี product เป็นแสนๆเป็นล้านๆ unit ล้านตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามว่าเราทำสองอย่างเนี่ย power กับ automation เนี่ยหลักๆแล้วอะไรที่ถือว่าเป็นเป็น core competency ของเราผมคิดว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดแล้วก็ให้ความสำคัญมาตลอดก็คือเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี นะครับปีนึงเราใส่เงินประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของทุก invoice นะครับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราชักมา สามถึงสี่ บาทเพื่อที่จะไป reinvest ในเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี นะครับ อาร์ แอนด์ ดี ไปลงอะไรนะครับตอนนี้มากกว่าครึ่งหนึ่งผมต้องเรียนอย่างนี้เลยว่า อาร์ แอนด์ ดี ของเราไปลงเรื่อง renewable energy นะครับไปลงเรื่อง อี อี เรื่อง energy efficiency นะครับซึ่งผมว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะครับนี่คือภาพคร่าวๆของทางทาง เอ บี บี Group ในเมืองไทยเรามีประมาณพันคนนะครับเรามีเจ็ดสาขาทั่วประเทศนะครับ หน้าที่หลักของเราในเมืองไทยก็คือเราเอาเทคโนโลยีจากเมืองนอกนะครับมาใช้ในตลาดแล้วทำยังไงให้ผู้ประกอบการหรือลูกค้าในเมืองไทยเราสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราบอกพูดกันถึงว่าต้อง
ค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยทำอย่างไรเราสามารถที่จะ maintain ประสิทธิภาพของ Product เราในช่วง Lifetime ของ Product ตรงนั้นนะครับนั่นเป็นบทบาท หลักๆนะครับของ เอ บี บี ในเมืองไทยที่ที่จะต้องดูแลนะครับอันนี้ พูดถึงตลาดในเชิง Solar ผม ลึกๆผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าผมมีความภาคภูมิใจนะว่าถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ตลาดเรื่อง Solar ของเราเนี่ยก้าวหน้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงใน Southeast Asia นะครับผมเราเราเป็นประเทศแรกๆที่มีกรอบมีกติกาแล้วเดินหน้าไปตรงนี้ผมต้องเรียนว่าต้องต้องขอบคุณและต้องให้เครดิต กูรูทั้งหลายนะครับแล้วก็ท่านดรดุสิตด้วยที่ช่วยผลักดันในในหน่วยงานภาครัฐนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงศักยภาพของ Solar เองเนี่ยผมคิดว่ามีมหาศาลนะครับผมคิดว่าเรากำลังเดินมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ใน เอ บี บี เองในเชิง commitment เราเองเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งไปซื้อบริษัท นะครับที่ทำอินเวอร์เตอร์นะครับชื่อ Power One นะครับ ด้วยวงเงินมากกว่า สามหมื่น ล้านนะครับเพื่อที่จะเข้ามาเอาเทคโนโลยีเข้ามาแล้วมาดูว่าเราสามารถที่จะมาช่วยเติมเต็ม ในธุรกิจของ Solar ยังไงนะครับอันนั้นผมคิดว่าในช่วงต้นผมคงจะฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะคือทุกคนมองเห็นโอกาสในตลาดนี้นะคะ ตลาดใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะ อย่างที่ทางด้าน ทางด้านอาจารย์ได้บอกไปในช่วงแรกนะคะว่าปีหน้านะคะก็น่าจะมีการเคาะลงมาอีกนะคะสำหรับ Solar Rooftop นะคะทั้งบ้านด้วยนะคะหลังคาบ้านแล้วก็รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมอาคารธุรกิจต่างๆนะคะอย่างที่อาจารย์ดุสิตได้บอกไปนะคะแต่ว่าในแง่ของความท้าทายนะคะมันมีความท้าทายของผู้ที่จะเลือกเทคโนโลยีมาใช้อย่างมากๆทีเดียวนะคะเอ๊ะถ้าเราจะเป็นคนลงทุนสักครั้งหนึ่งเนี่ย กับการลงทุนบนแผง Solar cell บนหลังคาบ้านของเราเนี่ยเราจะเลือกเทคโนโลยีอย่างไร มันท้าทายนะคะในมุมนี้เนี่ยขออนุญาตมาในเรื่องของความท้าทายในธุรกิจนี้กับแต่ละท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์สุนทรมองเรื่องความท้าทายอย่างไรคะ
ภาพขึ้นใช่ไหมครับ ก็ผมจะเป็น คน ที่ไม่เข้าพวกนิดนึงนะครับ ท่านวิทยากรสร้อยฟ้าพูดถึงความท้าทายแต่ผมคงจะ คงจะไม่ตอบเรื่องความท้าทายแต่คงจะตอบเรื่องลูกผสมไปพร้อมๆกันผมขออนุญาตประมาณสิบห้านาทีนะครับอาจจะยาวคนอื่นสักสองเท่าแต่รอบสองผมจะใช้เวลาแค่สามนาทีนะครับเรามาดูกันนิดว่าผมมองอะไรอยู่นะครับที่จะตอบคำถามสร้อยฟ้านะครับเราพูดถึงสามประเด็น เราจะพูดถึงสามประเด็นนะครับประเด็นที่แรกก็คือเรื่องของการออกแบบบ้านประหยัดพลังงานว่าคุ้มทุนไหม นะครับเพราะหลายคนคงได้อยากได้บ้านประหยัดพลังงานประเด็นที่สองผมพูดถึงว่าแล้ว Solar cell เราคุ้มทุนไหมและประเด็นที่สามคือความท้าทายของโลกแห่งอนาคตที่จะใช้ Solar cell นะครับเรามาดูนิดหนึ่งว่าการออกแบบบ้านเริ่มจากบ้านหลังนี้ก่อนซึ่งเป็นบ้านบุกเบิกที่คุณสำเริงพูดว่าสิบหลังแรกนะครับ
หน้าตาคุ้นๆ
นะฮะหน้าตาคุณคุณน้ำท่วมมาแล้วแต่ว่ายังอยู่ดีอยู่นะครับ
และไอ้ไอ้ไอ้ตรงที่ไม่มีเสานี่มันยังอยู่ไหมคะอาจารย์
มันมันเป็นความท้าทายอันหนึ่ง ออกแบบครั้งแรกเสร็จผมใช้อินเวอร์เตอร์ของต่างชาติ นะท่านอย่าทำผิดอย่างผมนะ ก็คิดว่าทำยิ่งใหญ่ยิ่งดีใช้มันห้ากิโลวัตต์ที่บ้านมีแค่สองหรือสามกิโลวัตต์ผมจำไม่ได้
อืม
ปรากฏว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ ไม่มี Solar แต่ผมเสียค่าความไม่มีประสิทธิภาพอินเวอร์เตอร์นี่รู้สึกห้ากิโลวัตต์อะหมดตัวครับในที่สุดก็มาใช้ของคุณสำเริงเนี่ยเขาก็ปรับให้มันเหมาะสมนั้นท่านอย่างโง่นะครับอย่ายิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งยิ่งดีไม่ใช่นะครับกลางคืนมันก็กินไฟอินเวอร์เตอร์มันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนี่ยถ้าเกิดบ้านหลังนี้ท่านอย่าไปคิดถึงบ้านยุคโบราณเลยบ้านหลังนี้เลิกอยู่ไปแล้วครับอันนี้เป็นบ้านสำหรับต้องเข้า
อืม
museum นะท่านคิดจะอยู่บ้านเรือนไทยนี่เลิกเลยนะครับ ถ้าถ้าอยากจะคุยกันก็ไม่ต้องคุยแล้วนะฮะผมจะข้ามมาเลยนะครับวันนี้เอาเร็วนิดนึงนะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยอากาศมันร้อนขึ้นจริงนี่เมื่อหนึ่งร้อยหกสิบปีที่แล้วที่เซอร์จอห์นบาวลิงมาทำ บันทึกไว้ในประเทศไทยนะฮะ สองห้าสี่แปดกับสอง สองสามแปดแปดเนี่ยต่างกันขนาดนี้ขององศาสามองศาโดยเฉลี่ยทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับ นะครับต่างกันลิบลับเลยเนี่ยบ้านเรานี่อากาศร้อนขึ้นจริง เมืองก็ร้อนขึ้นจริงมันดูดซับความร้อนแล้วก็ดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์ดูดซับพลังงานไฟฟ้าอะไรต่ออะไรไฟฟ้าทั้งหมดที่มาดั้มในกรุงเทพเนี่ยแปลงมาเป็นความร้อนหมดนั่นนะคือสิ่งที่หายนะนะครับแล้วในที่สุดเมื่อบ้านอยู่ไม่ได้ดีแล้วเราก็เลยมาปลูกบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็เน้นถึงเรื่องความสุขสบายนะแสงสว่างพอคุณภาพชีวิตดี คำว่าบ้านประหยัดพลังงานในนิยามผมต้องเข้าใจว่าคือบ้านที่ประหยัดพลังงานอย่างมีนัยยะสำคัญโดยที่คุณไม่ไม่ได้สูญเสียคุณภาพชีวิตเลยเช่นไม่ต้องเปิดไฟปิดไฟไม่ต้องเปิดแอร์ปิดแอร์คืออยู่แบบอยู่แบบบรมสุขกันนะครับในในนิยามผมนะครับ